สวัสดีครับ พบกับ A นะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่โตโยต้าสงขลานะครับ สาขาสำนักงานใหญ่นะฮะที่หาดใหญ่ในนะครับ A ก็ประจำอยู่ที่สาขานี้นะครับ ก็วันนี้นะครับอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เตรียมส่งมอบนะครับ เป็นตัว ATIV นะครับรุ่นสปอร์ตนะครับคันนี้ก็จะเตรียมส่งมอบพรุ่งนี้เช้านะครับ วันนี้ก็จะพามาชมเบื้องต้นนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ ว่าตัวสปอร์ตเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ที่เห็นอยู่นี้นะครับคือสีดำนะครับ เป็นตัวสปอร์ตนะครับ สีดำยังไม่ได้ทำการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตั้งแต่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ด้านหน้านะครับของตัวสปอร์ตนะครับ เหมือนกับที่เคยรีวิวนะฮะของตัวกระจังหน้าตัวนี้นะครับ ตรงนี้ครับบริเวณในส่วนของตัวกรอบกระจังหน้าตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับผม ก็จะมีความต่างกันในส่วนนี้นะครับ ตัวในบริเวณที่เป็นครีบรีดลมตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีดำด้านเช่นกันนะครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ LED แต่ตัวนี้จะไม่มีไฟ daytime ให้นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างครับผม ด้านข้างนะฮะ จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับของตัว ATIV รุ่นสปอร์ตนั่นก็คือตัวไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวของตัวสปอร์ตนะครับจะเป็นรุ่นเดียวที่มีไฟเลี้ยวตรงที่บังโคลนหน้านะครับ นอกนั้นนะครับตั้งแต่รุ่นสมาร์ทขึ้นไปจะอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะมีโลโก้ 60 ปีให้นะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถภายในปีนี้นะครับ ก็จะมีโลโก้จากทาง Toyota นะครับ เป็นโลโก้ 60 ปีให้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูล้อแม็กต่อนะครับ ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็ก ให้มานะฮะทุกรุ่นนะครับมีความเหมือนกันนะครับ เป็นล้อแม็กดำเงา two-tone เป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ ปัดเงา two-tone นะครับ เป็นแม็กขนาดขอบ 16 นะครับ ตั้งแต่ตัวพรีเมียมจนถึงพรีเมียม luxury นะครับ จะเป็นดิสเบรกทั้งหมดนะฮะ แต่ว่าในส่วนของตัวสปอร์ตและก็สมาร์ทนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลัง ตรงนี้นะครับจะให้มาเป็นดรัมเบรกนะครับใน 2 รุ่นเริ่มต้นนะฮะ ก็คือตัวสปอร์ตแล้วก็ตัวสมาร์ท โอเคนะครับ คันนี้นะครับ A ก็ได้ทำการนะครับ ติดตั้งฟิล์มให้นะครับคุณลูกค้าเรียบร้อย แล้วก็มีคิ้วกันสาดให้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นออปชันที่ A จัดให้เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูภายในนะครับ เดี๋ยวเชิญทางนี้ครับ คันนี้ราคานะครับจะอยู่ที่ 539,000 บาทนะครับ ก็จัดโปรนะครับ ตอนนี้ออกรถเริ่มต้น 0 บาทนะครับ ก็เผื่อว่าท่านใดสนใจนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ สำหรับภายในของรุ่นสปอร์ตนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะฮะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ ทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดตรงนี้ให้ดู นะครับ จะเป็นเบาะผ้านะครับ แบบพรีเมียมนะฮะตรงนี้ ปรับในส่วนของเบาะเนี่ยทุกรุ่นจะปรับเหมือนกันหมดนะครับ ก็คือจะเป็นแบบคันโยกนะครับ manual แล้วก็เดี๋ยวให้ดูตรงแผงประตูนิดนึงครับ รุ่นสปอร์ตนะครับจะมีในส่วนของการปรับในเรื่องของกระจกมองข้างนะครับ ระดับของกระจกมองข้างซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นไฟฟ้าให้นะครับแต่ว่าจะไม่ใช่พับไฟฟ้านะฮะตัวพับไฟฟ้าเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ตัว Smart ขึ้นไปนะครับบริเวณของตัววัสดุตรงนี้นะฮะก็จะมีความต่างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุแบบ hard นะครับหรือว่าแบบแข็ง ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ hard เหมือนกันนะครับแต่ว่ามีการเล่นลวดลายนะครับเฉดสีนะครับให้มีความกลมกลืนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากที่บริเวณคอนโซลถ้าเราสังเกตนะครับตรงนี้จะเป็นบุนุ่มให้นะฮะ แล้วก็ตรงพวงมาลัยนะครับพวงมาลัย ตรงนี้จะไม่มีตัวปุ่มปรับในส่วนของข้อมูลการขับขี่นะครับเพราะว่าตัวสปอร์ตรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับที่ไม่มีจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่หน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นแบบอนาล็อกนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับในส่วนของกุญแจนิดนึงนะครับ กุญแจจะเป็นกุญแจ smart key ทุกรุ่นนะฮะ นี่ นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับเป็น smart key นะครับแตะสัมผัสเปิดปิดได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เปิดในเรื่องของตัวหน้าจอให้นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์แบบเรืองแสงให้ โอเคนะครับหน้าจอนะครับภายในห้องโดยสารนะครับเกี่ยวกับเครื่องเสียงจะเป็น touch screen นะครับ8นิ้วนะครับตัวนี้ แค่ตัวสปอร์ตรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับที่เป็นหน้าจอ touch screen 8 นิ้ว เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนิดนึงครับผม สำหรับตัวนี้นะครับเบาะผ้าทั้งหมดนะฮะเหมือนกับที่เอบอกนะครับ ความกว้างของตัวรถเนี่ยนะครับภายในห้องโดยสารเนี่ยทุกรุ่นเท่ากันนะ แล้วก็มีแถมนะครับในส่วนของตัวผ้ายางของแท้โตโยต้าให้แล้วก็มีผ้าคลุมแถมให้นะครับ โอเค หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ รูปแบบของตัวรถนะครับของตัวสปอร์ตนะครับกับทุกรุ่นเหมือนกันหมดนะครับ ภายนอกจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือตัวเสาอากาศด้านหลังนะครับตัวสปอร์ตจะเป็นเสาอากาศที่เป็นเสาสั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่ ตัว Smart ขึ้นไปนะครับก็จะเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับในส่วนของ คิ้วนะครับคิ้วของฝาท้ายกระโปรงหลังตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับ ถ้าเป็นตัว Smart ขึ้นไปนะครับจะเป็นดำเงา มิตินะครับของด้านหลังเนี่ยนะครับความกว้างเนี่ยจะเหมือนกันทุกรุ่นนะครับแล้วก็ option ในเรื่องของการปรับนะครับความเป็นส่วนตัวในการเก็บของสัมภาระเนี่ยก็จะเหมือนกัน นะครับก็สามารถปรับแขวนได้นะฮะ เดี๋ยวแขวนให้ดูนิดนึงนะครับ แล้วก็ด้านล่างครับจะมีช่องเก็บของให้ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะครับต้องการนะครับ รถนะครับที่มีความสวยงามนะครับเน้นการใช้งานนะครับความประหยัดนะฮะก็แนะนำตัวนี้นะครับลองพิจารณาดูนะครับเพราะว่าในเงื่อนไขของการออกรถเนี่ยก็ออกรถง่ายนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยโปรโมชั่นจัดเต็มนะครับคันนี้นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับสำหรับคันนี้ก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะสอบถามเกี่ยวกับโปรโมชั่นนะครับสามารถติดต่อเอมาได้นะครับ ที่ช่องทางด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าคันต่อไปเอจะส่งมอบเป็นรุ่นไหนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่ครับคลิปต่อไปสวัสดีครับ